สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องจะพามาแกงหัวปลีใส่ไก่เนาะค่ะ พี่น้องเป็นเมนูโปรดของหนูเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไก่ค่ะ ทั้งโครงไก่ทั้งเนื้อไก่สับร่วมกันมากนะคะ พี่น้องเพราะว่าหนูเป็นคนที่สิบ่มักกินแต่เนื้อล้วนๆค่ะจะมักที่มีกระดูกนำนะคะ พี่น้อง แล้วก็จะมีใบแมงลักค่ะ แล้วก็พริกที่หนูตำไว้ค่ะ ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะ เมนูนี้เด้อค่ะหนูขอบอกว่าบ่จำเป็นต้องใส่ตะไคร้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเอาพริกแห้งหอมแดงกระเทียมก็พอค่ะ หรือตำพริกแห้งกับหอมแดงก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนหนูนี่มักแบบว่า มีตะไคร้หอมๆนำเนาะค่ะพี่น้องก็ใส่ลงไปนำค่ะ แล้วก็หัวปลีหัวหนึ่งค่ะ หัวปลีนี้นะคะ พี่น้องเคล็ดลับบ่ให้ดำเนาะค่ะสับแช่น้ำส้มค่ะแช่น้ำส้มนะคะใส่เกลือค่ะ พี่น้องหรือว่าถ้าจะมีบักขามเปียกก็ได้ค่ะแช่ลงไปค่ะ มันส้มๆค่ะแล้วลองว่าหัวปลีเฮาบ่ดำเนาะค่ะพี่น้อง เว้าก็คือส่งสีฟ้าๆทั้งเว้าทั้งเมื่อยทั้งหอบพี่น้องมาค่ะที่นี่มันลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ สูตรเก่าสไตล์เก่าค่ะ พี่น้องก็คือขั่วบักพริกก่อนค่ะ ของหนูค่ะจะเป็นเมนูอาหารอีสานค่ะ พี่น้องต้องขั่วบักพริกก่อนนะคะ เฮ็ดกับข้าวกับฟ้าวในงานนะคือกันนะพี่น้องฟ้าวฟัง ทั้งสิกินข้าวเช้าทั้งสิเฮ็ดงานค่ะยาก ช่วงนี้หนูก็ค่อนข้างสิยุ่งเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> ผู้เฒ่าเจ้านายหนูที่ดูแลอยู่ค่ะ แล้วก็เจ็บออดๆแอดๆบ่ค่อยมีแฮงค่ะ พี่น้อง เอาค่ะคั่วบักพริกไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องผัดแล้วก็เอาน้ำใส่น้ำหน่อยนึงนะคะเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมค่ะ บอกง่ายๆคือให้พวกหอมแดงกระเทียมตะไคร้มันสุกนะคะ พี่น้องมันจะมีความหอมระเหยออกมาค่ะ เวลาเขาแกงแล้วเรียบร้อยแกงเขาจะมีความหอมหอยนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆค่ะพี่น้อง ต่อไปก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เคล็ดลับบ่ให้ไก่คาวเลยค่ะ พี่น้องรวนไก่ให้สุกกันค่ะรวนไก่ให้สุกพอสะดุ้งไฟค่ะ พี่น้องค่อยเติมน้ำลงไปเนาะค่ะก็เข้าเติมไปแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องไก่เฮามันก็จะ ความรู้สึกของหนูมันจะมีกลิ่นคาวหน่อยๆค่ะ นี่ค่ะผู้ใดมีใบมะกรูดด้วยค่ะพี่น้องใส่ลงไปน้ำก็ได้นะคะพี่น้องแต่หนูมีอยู่แต่หนูลืมไปเก็บค่ะพี่น้องอยู่ในต้น ก็เลยบ่ได้ใส่ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะพี่น้องบ่บ่บ่มีปัญหาค่ะสำหรับบางคนพี่น้องบ่มีมะกรูดเนาะค่ะบ่มีใบบ่มีต้นมันคือหนู ก็บ่ต้องใส่ค่ะ เอาละค่ะพอไก่เริ่มสะดุ้งไฟค่ะพี่น้องเติมน้ำลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเติมน้ำให้พ่อถ่วมนะคะพี่น้องเพราะว่าแกงหัวปีข้าวนี้ซุปเปอร์ไข่แบบว่า บ่ค่อยน้ำหลายแบบสดปานใดเนาะค่ะพี่น้องเอาแบบคุกคิกแน่ค่ะแต่ว่าก็บ่ได้แห้งเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเติมลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะข้าวนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องพอไก่เฮาเริ่มสุกนะคะเฮาก็ใส่หัวปีลงไปเลยค่ะ ใส่หัวปีลงไปตรงไฟแห้งๆเลยค่ะพี่น้องมันค่อยสิบ่ค่อยดำเนาะค่ะ นี่หนูเส้นน้ำส้มนะคะพี่น้องเส้นน้ำส้มกับเกลือไว้ค่ะหัวปีกับสุดท้ายจั่วค่ะ พยายามคนให้ถือความร้อนค่ะถ้าถือความร้อนทั่วถึงค่ะพี่น้องมันก็จะบ่ค่อยแหลปานใดค่อยดำปานใดค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แกงหัวปีด้วยค่ะพี่น้องเฮ็ดไปแกงเลี่ยงก็ได้เนาะค่ะแกงเลี่ยงใส่กุ้งสดก็แซ่บนะคะพี่น้องหรือสิต้มข่าไก่ก็แซ่บค่ะแต่หนูนี่จะชอบมักแกงใส่ไก่ใส่ปลาไปเนาะค่ะพี่น้องแกงแบบอีสานบ้านเฮาอะค่ะใส่ผักอีตูหอมๆค่ะพี่น้องกินสดหอมๆแซ่บเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนูพยายามคนให้มันทั่วถึงนะคะให้ความร้อนถูกให้เบิดค่ะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไป นี่ค่ะใส่หลายแสบหลายค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดหน่อยสำหรับคนกินชูรสคือพวกหนูนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะเพิ่มความเข้มอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้เอาอยู่เลยค่ะความแซ่บนะคะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงค่ะ โอเคค่ะที่นี่ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ สดๆหลายๆค่ะ เอาละจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะแกงหัวปีใส่ไก่เนาะค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวหนูสะเทสะถวยสะซ้ำให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะแกงหัวปีใส่ไก่ค่ะเป็นแกงอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องที่จะใส่ปลาร้าลงไปนำค่ะพี่น้องที่เห็นมันๆอยู่นี่หนูบ่ได้ใส่น้ำมันไปผัดเนาะค่ะเป็นมันไก่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ผักอีตูหรือใบแมงลักหอมๆสดหอนๆค่ะพี่น้องแซ่บเนาะค่ะเมนูนี้จะบ่คือต้มยำหัวปีเนาะค่ะพี่น้องจะบ่มีความเปรี้ยวนะคะจะออกแบบว่า เป็นแกงอีสานบ้านเฮาลาวๆเลยค่ะพี่น้องจะมีแต่ความ <laughs> ความนัวกับความเค็มนิดๆค่ะพี่น้องแซ่บไปอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะ หัวปีอ่อนๆซับแซ่น้ำส้มนะคะพี่น้องแซ่น้ำส้มแซ่เกลือนะคะหัวปีเฮาก็จะบ่ดำค่ะเวลาที่เฮาเอาลงกระทะหรือลงหม้อนะคะพยายามคนให้ความร้อนทั่วถึงค่ะ หัวปีเฮาก็เลยสุกสม่ำเสมอจะบ่มีความดำความคล้ำนะคะพี่น้องออกมาแบบนี้เลยค่ะนี่คือเคล็ดลับง่ายๆเนาะค่ะ ที่หนูเฮ็ดกินอยู่บ้านก็จะบอกแชร์ต่อพี่น้องเนาะค่ะเฮ็ดอันใดดีก็บอกต่อค่ะพี่น้องเพราะว่าของหนูบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะเฮ็ดกินเฮ็ดยานี่ล่ะค่ะเฮ็ดแล้วแซ่บก็บอกพี่บอกน้องค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สดฮ้อนๆค่ะสำหรับคนที่มักคือหนูนะคะบางคนก็สิบ่มักเนาะค่ะ หัวปีนี่เอาไปทอดมันก็ได้เอาไปลาบก็ได้นะคะพี่น้องแต่เฮาก็ใส่หมูนำแน่ค่ะก็แซ่บไปอีกแบบนึงเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กำลังฮ้อนๆข้นหวนๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งสองช่องทางเนาะค่ะที่เขามาเว้าน่วงหัวมัวมาเป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะค่ะ มากินข้าวร่วมผ้ามากินปลาร่วมของด้วยกันค่ะพี่น้องมาค่ะที่นี่วันนี้พามากินหัวปีแกงหัวปีใส่ไก่ใส่ผักอีตูหอมๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ การเฮ็ดกับข้าวกับสไตล์หนูเด้อค่ะพี่น้องก็อย่าถือสากันเด้อค่ะการเว้ากันจาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า เป็นคนจังซี่ค่ะง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะการเว้าอาจจะบ่มี อีหยังแน่ค่ะพี่น้องบ่มีเทคนิคบ่มีหยังแน่แต่เป็นคนซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวด้วยกันแซ่บๆค่ะ